เหตุการณ์ไฟไหม้โกดังคัดแยกขยะที่จังหวัดชัยภูมิได้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2566 ค่ะหรือว่าเมื่อวานนี้นะคะเวลา 14:30 น.ค่ะก็ได้เกิดไฟไหม้ลุกท่วมโกดังคัดแยกขยะรีไซเคิลเอกชนนะคะเกิดกลุ่มควันสีดำค่ะพุ่งขึ้นเต็มท้องฟ้าซึ่งที่เกิดเหตุนะคะตั้งอยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 5-6 ถนนชัยภูมิหนองบัวแดงค่ะในพื้นที่บ้านโนนเหลี่ยมหมู่ 14 ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิหน่วยดับไฟของอบต.นาฝายนะคะพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองชัยภูมิรวมแล้วมากกว่า 20 คันค่ะต้องระดมฉีดน้ำคุมไฟนานกว่า 1 ชั่วโมงครึ่งจึงควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดค่ะไม่ลุกลามไปติดขยะข้างเคียงได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังไม่สามารถดับไฟภายในโกดังคัดแยกขยะได้ง่ายๆค่ะการดับเพลิงนะคะเป็นไปอย่างยากลำบากภายในโกดังส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นพวกขวดพลาสติกที่ติดไฟง่ายนะคะแล้วก็มีลมพัดเนี่ยมาเป็นระยะระยะค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะก็ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรค่ะและไม่มีประกันภัยเพราะว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาบอกว่าไม่รับทำประกันภัยให้ค่ะความเสียหายในครั้งนี้ก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า10
อืม
ล้านบาทค่ะ
ด้านนายสมบัติไตรศักดิ์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้ลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะกำชับเจ้าหน้าที่ทุกนายค่ะให้ทำงานอย่างระมัดระวังพร้อมให้ทางอบต.นาฝายเจ้าของพื้นที่นะคะจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเหตุตลอด 24 ชั่วโมงค่ะจนถึงช่วงเวลาประมาณตี 3นะคะของเช้าวันนี้นะคะไฟที่ลุกไหม้กองขยะก็ได้ปะทุขึ้นอีกครั้งค่ะจนถึงตอนเช้านะคะวันนี้ก็ยังดับไม่ได้ทั้งหมดนะคะซึ่งทางพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินนายกอบต.นาฝายจะนำทั้งรถแมคโครรถดับไฟและเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดับไฟในกองขยะเพิ่มเติมคาดว่าจะสามารถดับ ไฟได้ทั้งหมดก่อนค่ำวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านนายกอบต.นาฝายค่ะ
เพลิงไหม้โรงคัดแยกขยะที่บ้านโนนเหลี่ยมตำบลนาฝายนะครับ ก็ส่วนหนึ่งมัน ก็เลยยังสรุปไม่ได้ครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะก็ต้องรอผลการสอบสวนของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ ว่ามีการประมาทอะไรหรือไม่นะครับ ก็แต่ดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จากที่รับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทราบว่ามีการไฟฟ้าลัดวงจรได้ยินเสียงระเบิดประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังรอผลการสอบสวนกับทางเจ้าที่ตำรวจอีกครั้งครับประชาสัมพันธ์แจ้งแล้วก็ให้ ประชาชนได้สวมแมสแล้วครับอีกส่วนหนึ่งเราจะแจ้งเจ้าที่สาธารณสุขเพื่อเข้าไปพบปะชาวบ้านในวันนี้อีกครั้งครับ